สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีโดยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันในเดือนตุลาคมบ้างนะคะตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
อือหือ มาเลยค่ะคุณกัน
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คือการเงินการทองอ่ะเริ่มขยับดีขึ้น เขาก็รู้สึกว่าพลังงานชีวิตเขาอ่ะมันฮึกเหิม ตอนนี้ฮึกเหิมมากเลย
เริ่มกระชุ่มกระชวยหน่อย
เออ จากที่แบบเขาเรียกว่าคอตกมานาน
เศร้าสร้อย
เออเขาเรียกว่าหูตูบคอตกมานานตอนนี้นะโหหูตั้งเลย
ค่ะ
คอตั้งด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างแบบบุกไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ค่ะ
The Chariot ค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมรบค่ะ ตอนนี้บอกเลยว่า
ลุยเต็มที
อะไรเข้ามาก็มีกลัวค่ะตอนนี้นะ
่ ค่ะ
แล้วมากับสิบไม้เท้าด้วยนะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบตรึมเลยตอนนี้คือทิ้งงานไว้นาน
โอเคค่ะ
เอาง่ายๆคือไม่ได้ทิ้งแบบว่าเขาเรียกว่าทิ้งไปเลยไม่ใช่หรอก
ค่ะ
คือไม่มีกระจิกกระใจอืมซึมเศร้ามานานซึมเศร้าในที่นี้คือหมายถึงว่าเขาเองแบบว่าไม่ค่อยจะมีกระจิกกระใจเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ตอนดาวพุธพักหรืออะไรต่างๆนานา
อืม
ตอนนี้จังหวะการเงินเดินดีไง ดาวศุกร์ก็เดินถอยไปนิดนึงเป็นราชาโชค ได้เงินได้ทองมา จังหวะกระปี้กระเป๋าเลย แล้วพุธเดินหน้าด้วยความรวดเร็วปุ๊บตัวเขาเองมีกระจิกกระใจ แล้วเดือนนี้เดือนการเงินด้วยเขาก็เลยรู้สึกฮึกเหิม
ค่ะ
รู้สึกว่ายิ่งทำแล้วยิ่งดี ยิ่งทำยิ่งได้ แล้วตอนนี้ดาวขยันเนี่ยอยู่ในเรือนการเงินเขาก็เลยแบบเรียกได้ว่าไม่อยากมีวันหยุดเลย เสาร์อาทิตย์ก็จะทำงานอืมนะมาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานก็มีโชคดีอีกต่างหากเนาะสองถ้วยค่ะ
เออเออ
มีคนมาช่วยตอนนี้คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น
ค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าคุยกันแบบว่าเข้าใจแล้ว แล้วก็มากับเดอะฟู
ค่ะ
ความสบายใจเอ่อลันลาในทีมงานของเราก็คือเนี่ยเห็นไหมมีความสบายใจเวลาจะไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่คนที่คอยช่วยเหลือลูกน้องบริวารรู้สึกว่าเออขยับดีแล้วนะก่อนหน้านี้คุยอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรือบางคนทำเขาเรียกว่ากิจการของตัวเองมีลูกน้องก็รู้สึกมาก่อนสั่งงานสองเดือนสั่งงานอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจรู้สึกอึดอัดรู้สึกอะไรตลอดเวลาเดือนนี้เป็นเดือนที่รู้สึกว่าตัวเองอะพลังงานเริ่มกลับมาลูกน้องลูกน้องก็เริ่มดีคือเหมือนมองอะไรดีไปหมดเลยตอนนี้มันมีความสว่างและสุขสดใสตัวเขาเองอะก็เลยรู้สึกว่าสดชื่นในเรื่องการทำงานมากๆแล้วตอนนี้ลูกค้าก็น่ารักกับเขาด้วยเขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่าดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะฉะนั้นสามเดือนห้อยหลังของปีนี้ก็ทำให้ชีวิตการงานของเขาราบรื่นไม่ค่อยติดขัดอะไรเนาะอืมมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม การเงินเขาเป็น The World ค่ะ
เออเออ
เห็นบอลไหมบอกแล้วว่าเพิ่งได้เงินมาเนี่ยได้เงินมาหมาดๆเลยแต่ว่าหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> สองเหรียญค่ะ
ค่ะ
หมดแล้วเหรออืมเราก็ว่าอืม
หมุนนิดนึงหมุนนิดนึง
เออจะไปแบ่งหน่อยนะ <laughs> สาแบบเขาเรียกว่าสืบหาบ้านอยู่จะไปแบ่งอยู่คือได้เงินมาแล้ว The World เนี่ยเงินก้อนด้วยแล้วก็เป็นเงินที่รู้สึกว่าเนี่ยได้มาเพื่อแก้ปัญหาเลยหรือบางคนเนี่ยรอเครดิตจากธนาคารมาและได้มาแล้วหรือบางคนอะไรต่างๆแต่รู้ว่าได้เงินมาแล้วเงินเนี่ยตัวเลขอยู่ในบัญชีและมีการจ่ายมีการลงทุนมีการทำอะไรต่างๆหรือบางคนมีการตัดสินใจเรื่องเงินด้วยนะตัดสินใจเรื่องเงินจะทำอะไรต่อมีอะไรหรือบางคนมีการที่จะขยับขยายเรื่องเงินก็รู้สึกว่าตอนนี้อาจจะกังวลและคิดมากนิดนึงเพราะฉะนั้นแนะนำเลยคุณจังหวะชีวิตที่ดีแบบนี้
อือฮึ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ไปปรึกษาอะไรกับใครเนี่ยก็จะได้รับคำตอบที่ดีเพราะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกอย่าคิดคนเดียวเราต้องหาผู้รู้ร่วมกันตัดสินใจเนาะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความรักคุณเป็นสิบไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ล้นค่ะ <laughs> ล้นเหลือเหลือเกินนะอืมสำหรับคนโสดเนี่ยอืม
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มากับ Judgment ด้วยอืม
โอเคค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เอาคนโสดก่อนเลยเมื่อกี้บอกแล้วว่าคนโสดเนี่ยนะดาวราหูย้ายแมปแมปเลยสิบเจ็ดตุลาในเดือนตุลาเนี่ยพอย้ายปุ๊บสิบแปดตุลาเข้ามาตรึมเลยไม่ใช่แบบนั้นแต่รู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาเป็นเดือนที่เขามีเสน่ห์
ค่ะ ค่ะ
มีเสน่ห์มากๆคือมีคนเข้ามาคุยหรือก่อนหน้านี้มีคนเข้ามาคุยอยู่แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชัดเจนมากขึ้น Judgment ก็บอกเลยเป็นเดือนที่ชัดเจนนะรู้สึกว่าถูกชะตามากเลยคนที่เข้ามาหรืออะไรต่างๆคุณกันเนี่ยหลายๆคนต้องมองเห็นนะว่าตัวเขาเองเป็นดาวพุธทีนี้ราหูมะเร็งเนี่ยไม่ใช่ว่าแปลว่าคู่ศัตรูซะทีเดียวเพราะว่าราหูเนี่ยพอมาอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยบดบังไปนิดนึงเขาจะแบบเปล่งประกายความเป็นราหูไม่ได้เต็มที่เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยไพ่ก็เลยเตือนว่าเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยคุณต้องดูดีๆนะว่าเขามีใครอยู่หรือเปล่าหรืออะไรเราถูกใจเขาแต่เขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมในเวลานี้อะไรต่างๆอย่าทำให้มันเป็นปัญหาไม่ใช่คู่ศัตรูเล็งมาตอนนี้ใครเข้ามาไม่ดีหมดไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม อืม อะฮะ
เราต้องเช็คต้องมีข้อมูลต้องพยายามคุยกันให้เข้าใจแค่นั้นเองสำหรับคนโสดเนาะแต่คนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เออราหูเล็งมาเนี่ยเรากับคู่ต้องใจเย็นๆกันนะอย่าไปสร้างปัญหาหรืออะไรต่อมีอะไรเพราะว่าตัวคุณเองเหมือนตัวคุณกับคู่ตอนนี้
อืม
ต้องมองมุมใหม่ได้แล้วอย่าอยู่แบบเดิมๆถ้าอยู่แบบเดิมๆเนี่ยคุณกับคู่อ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันมีแบบจุกจิกกันตลอดเวลาไม่โอเคเลยนะคะอืมมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ค่ะ บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็นราชินีเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
คือเงินน่ะมีแน่นอนโอ้เงินน่ะมีแน่นอนมีก็แบ่งมามั่ง
อะฮะ
<laughs> คือเงินน่ะแน่นอนว่าจังหวะตอนนี้หลังจากนี้ไปเงินดีแน่นอนอืมมากับแปดถ้วยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วมีในสิ่งที่คุณกำลังคิดไว้คิดตั้งใจ คิดจะทำหรือคิดอะไรต่อมีอะไรคือคิดไว้เยอะไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ได้แยกแยะให้เป็นคือจังหวะตอนนี้เราจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ได้หรือคิดอย่างเดียวแล้วไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณคิดเยอะมากเลยนะคิดแล้วต้องทำด้วยถ้าคิดแล้วไม่ทำเนี่ยไพ่บอกไม่ต้องคิดเพราะตอนนี้
อ่า จะเครียดซะเปล่า
เออมันถึงเวลาที่คุณต้องลงมือแล้วค่ะ
ๆค่ะ
จะหมดปีอีกแล้วเนี่ยคุณลิต้า
เร็วมากๆไตรมาสสุดท้ายแล้ว
อืม เดือน อ่าเดือนอะไรแล้วเนี่ย
ตุลาคมค่ะ
อ่า
ตุลาพฤศจิกาธันวาสามเดือนสุดท้ายไตรมาสสุดท้ายแล้ว
โอ้โห ดิฉันจะมีอายุมากอีกหนึ่งปีแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อืม
ไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล
เอ้อ
ว เร็วมากๆเราเพิ่งจะคุยกันเรื่องเข็มทิศดวงชะตาเมื่อที่ผ่านมาเหมือนรู้สึกไม่นานเท่าไหร่
ใช่ ไม่นานอืม
มันเป็นแบบนี้ค่ะ คือเวลาผ่านไปเร็วมาก แล้วเวลายิ่งผ่านไปเร็วทำให้เรารู้ว่าเราก็เหลือเวลาไม่ได้ไม่มากแล้ว
อืม ไม่มากแล้วเออไม่ใช่จะไปไหนอะไรอืม
เพราะเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะฉะนั้นในแต่ละปีในแต่ละเดือนของเราเราก็อยากจะให้มันแบบมีแผน มีการวางแผนที่ดี
อืม อืม
มีการทำอะไรที่มันคุ้มค่ากับเวลาที่มันกำลังจะ
เราก็ต้องทำอะไรที่มันย่นระยะเวลาหน่อยเออไม่ใช่ว่าเราแบบทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยความสำเร็จมันจะไม่บังเกิดไงเออตอนนี้เราต้องทำอะไรที่แบบว่ารวบรัดแล้วก็ชัดเจนอืม
เหลือ <laughs> ใช่ใช่ จะทำอะไรทั้งทีเราจะต้องคิดแล้วคิดอีกวางแผน
เออ ไม่งั้นจะสู้เขาไม่ได้อืม
ว่าสิ่ง อ้าวสิ่งที่เราทำตอนนี้มันคุ้มค่าคุ้มเวลาที่เหลือของเราแล้วหรือยังที่เหลือไม่ใช่หมายความว่าแต่ละคนเหลือเวลาน้อยนิดเดี๋ยวใกล้จะไปแล้วที่เหลือน้อยของริต้าคือหมายความว่าเวลาทุกวันของเรามีค่าแล้วเวลามันผ่านไปเร็วเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอยากให้มันมีค่ามากที่สุดถูกที่หรือยังสิ่งที่เราทำอยู่ถูกเวลาหรือยังถูกวิธีการหรือยังก็คือกลับมาสู่คอนเซปต์ถูกที่ถูกเวลาถูกวิธีการ
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม อ่า
พอพูดถึงสามเดือนสุดท้ายมันก็จะเป็นปีใหม่ไง
นั่นน่ะสิ
พอปีใหม่เราก็จะต้องอยากจะให้มีชีวิตดีๆเรื่องดีๆทุกครั้งแหละเราลองสังเกตตัวเราดูพอใกล้จะปีใหม่เราก็ตั้งปณิธานกับตัวเองแล้วว่าเออปีหน้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
อ๋อ อืม เราจะลดความอ้วนไหมเราอยากมีอะไรเพิ่มอืม
<laughs> เราจะทำตัวเองใหม่ทำให้มันดี
อ่า
เรื่องเงินก็อยากจะปรับให้มันดีขึ้นเรื่องความรักให้มันดีขึ้นเรื่องงานให้มันดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเราวางแผนหมดเราอยากจะให้มันมีเรื่องดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
เออ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่มันแบบเดิมอะไรที่มันทำมาแล้วมันดูแล้วมันไม่ได้ดีอ่ะมันไม่ได้โอเคแล้วเรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยอืม
อืม โดยเฉพาะ ใช่ไงโดยเฉพาะถ้าเราไม่รู้นะว่าจังหวะไหนเราควรทำจังหวะไหนเราไม่ควรทำเนี่ยถ้าเราทำไปแล้วสุ่มเสี่ยงทำไปเนี่ยมันก็ยังไงผิดพลาดช้าต้องกลับไปแก้ปัญหาคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เราเดินถอยหลัง
ใช่ค่ะ อือหือ
อ๋อ
ก็จะกลับมาสู่คอนเซปต์ของริต้าที่บอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่เลยค่ะกริ๊ง
อ่าเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วสำหรับเข็มทิศดวงชะตาค่ะอันนี้จะเป็นเข็มทิศดวงชะตาประจำปี
อืม ค่ะ
สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็จะบอกคุณว่าในแต่ละเดือนจะมีการเดินทางของดวงดาวในแบบไหน
ใช
อันนี้อาจารย์พิมพ์พรสวรรค์จะเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยว่าในแต่ละเดือนจะมีดาวอะไรมา
่ อ่ะ
มีผลกับดวงชะตาของคุณอย่างไร วิธีที่จะส่งรายละเอียดมาก็คือส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาแล้วก็จะคำนวณมาแล้วก็บอกคุณว่าในดวงดาวกับดวงคุณมีผลอย่างไรเพื่อที่จะได้วาง่แผนได้
อืม อ๋อ ใช อืม
ว่าในแต่ละเดือนมันจะเป็นเรื่องเรื่องไหน
อืม
เราควรจะโฟกัสเรื่องอะไรเราควรจะต้องเร่งรีบเรื่องอะไรอ่า
อ๋อ แล้วเราแถมดูดวงให้ด้วยเลยอืม
อ่าแล้วอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์ก็จะดูดวงให้คุณด้วยหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วค่ะอืม
นะคะ แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ
โอ้ มีอีกเยอะค่ะอืม
มีอีกค่ะแล้วก็เรื่องของเวลาที่ริต้าบอกว่าสำคัญมากก็คือว่าในช่วงแต่ละเดือนแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์เนี่ยจริงๆมันจะมีการเดินทางของดวงดาวเนี่ยไม่เคยหยุดเลย
อืม
โดยเฉพาะดวงจันทร์ดวงจันทร์มีผลกับจิตใต้สำนึกของเรามีผลกับจิตวิญญาณของเราคุณรู้ไหมว่าดวงจันทร์มีความสำคัญอะไรกับของคุณบ้างคือสำคัญกับจิตใต้สำนึกของคุณและสำคัญเกี่ยวกับเรื่องวาสนาของคุณด้วยค่ะ
อืม อื
อ่าการเดินทางของดวงจันทร์นะคะเขาจะมีการเปลี่ยนราศีในทุกสองวันครึ่งช่วงเปลี่ยนราศีเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าความมั่นคงทางจิตใจของเรามันอาจจะเขวนิดนึง
ม อา
ความมั่นคงทางจิตใจอาจจะไม่ไม่มั่นมากอ่ะอาจ
อา เหมือนเวลาเรามีโชคลาภอะเออ
อ่า ฮะ
แต่เราไม่มั่นคงในจิตใจเนี่ย โชคหายนะ อา
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะมีปฏิทิน Moonwalk ค่ะปฏิทิน Moonwalk จะเป็นช่วงเวลาบอกคุณว่าณช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญ
อืม อา
หรือว่าจะทำการมงคลหรือว่าจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสำคัญในเรื่องใหญ่ๆของคุณน่ะ
อา
ให้พักไว้ก่อน
อืม
ไม่ต้องรีบให้ข้ามเวลาช่วงนี้ไปก่อนจะบอกคุณเลยว่าช่วงเวลาวันไหนบ้างตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงระบุเป็นเวลาเป็นนาทีให้คุณเลย
อ๋อ
ทั้งสิบสองเดือนมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างที่จะเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่า void of course ก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวจันทร์กำลังจะเปลี่ยนราศีจากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่งอันนี้เรียกว่าปฏิทิน
อะ อืม
Moonwalk คุณจะได้อันนี้ด้วยแล้ววันไหนล่ะที่จะดีกับคุณอ่า
อะจะได้นัดไงจะได้นัดเจรจาการเงินผู้หลักผู้ใหญ่
อ่า
อะไรอย่างงี้ไง
ก็จะมีปฏิทิน
อืม
Lucky Calendar ก็คือจะบอกคุณว่าในแต่ละวันเนี้ยทั้งเดือนเนี่ยวันไหนบ้างที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือวันไหนที่คุณอาจจะเครียดหน่อยหรือวันไหนที่คุณอาจจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่จะไปดีลอะไรแบบนี้เราจะมีบอกเลยว่าช่วงวันนี้ทำอะไรดีช่วงวันนี้ทำอะไรดีช่วงวันนี้อย่าเพิ่งทำอะไรคือพูดง่ายๆว่าทุกจังหวะทุกย่างก้าวของคุณเราจะช่วยดูแลเราจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงไปกับคุณไปตลอดทางเลย
อืม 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 เป็นมาแล้ว สี่ ปีอา
อ่ ปีนี้จะเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะเราจะจูงมือกันไปเราจะไม่ทิ้งกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะได้เข็มทิศดวงชะตาอยากจะได้ปฏิทิน Moonwalk อยากจะได้ Lucky Calendar ที่เราบอกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่กี่พัน
อืม ไม่เคยแพงเลยที่นี่บอกเลยว่าของแพงไม่ขายอืม
กี่ <laughs> ค่ะ ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะตกเดือนละร้อยต้นๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทสำหรับ สิบสอง เดือนคุณจะได้ทั้งปฏิทิน
ค่ะ
Moonwalk Lucky Calendar สำหรับตัวคุณโดยตรงเข็มทิศดวงชะตา
ค่ะ นี่เลยค่ะ
แล้วได้ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
อืม ใช่ แล้วบางคนบางคนก็มีการปรึกษา
ทั้งหมดอือหือ
ปรึกษากันอะไรกันต่อมีอะไรเนี่ย คุยมาตลอดเนี่ย เราก็มีการตอบคำถามให้ด้วยเนาะ
อือหือ
อืม
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะทำไมถึงมารีบบอกตอนนี้เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการคำนวณไม่ใช่ว่าคำนวณทิ้งไว้คือเราต้องเอามาคำนวณของแต่ละท่านว่าโอเคคุณจะเป็นลัคนาราศีไหนมีผลกับคุณอย่างไรแล้วก็ค่อยๆส่งมาแล้วก็คำนวณให้คุณแล้วก็ส่งกลับไปของอาจารย์พิมพ์จะส่งกลับไปเป็นเล่มแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ส่วนทางของริต้าที่เป็นปฏิทิน
อืม ใช่ ค่ะ
Moonwalk กับ Lucky Calendar จะส่งให้คุณในทาง ไลน์ เพื่อที่คุณจะได้เอาไปดูประกอบได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม ติดตัวไปเลยอืม
ติดตัวไปเลยค่ะว่าวันนี้กี่โมงกี่โมงนะลืมแล้วเดี๋ยวต้องเปิดดูนิดนึงอ่าวันนี้โชคดีตอนไหนวันไหนอะไรยังไงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่งให้คุณถึงมือถือคุณเลยค่ะนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็
อ๋อ อารมณ์แบบนี้ อืม อืม
คิวอาร์
ก็
code นี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะอืม ตามนี้เลย
ค่ะถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ